ขั้นตอนการรับบริการ scan me สบตาอุ่นใจใกล้หมอ ปัญหาในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินคือการสื่อสารและการประเมินอาการที่ไม่ตรงกันระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ การมองเห็นผู้ป่วยแบบเรียลไทม์จะทำให้การประเมินได้ง่ายขึ้น scan me สบตาอุ่นใจใกล้หมอ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน O 045682761 หรือ 0990764009 แจ้งว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินกลุ่ม GIS รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน สแกน QR Code ดึงเข้ากลุ่ม Line GIS ประเมินผู้ป่วยสอบถามอาการและให้การรักษาคำแนะนำผ่านกลุ่ม Line GIS แจ้งทีม EMS สแกน QR Code เข้าร่วมวิดีโอคอลออกช่วยเหลือผู้ป่วย กลุ่ม Line GIS ระหว่างผู้ป่วย ทีม EMS ทีม ER แพทย์และพยาบาล ทีม EMS ออกรับผู้ป่วย ซึ่งแพทย์และพยาบาลสามารถติดตามอาการผู้ป่วยและให้การรักษาได้ตลอดการเดินทางมาโรงพยาบาล scan me สบตาอุ่นใจใกล้หมอ